มาดูวิธีเขาทำโอ่งซีเมนต์นะคะ ปั้นโอ่งปูนรองน้ำฝนนะคะ โอ่งใบใหญ่ ตอนแรกก็จะใช้ผ้าขาวบางรองขอบฐานโอ่งก่อนนะคะ เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็จะใช้ไม้ บล็อกเป็นแม่พิมพ์นะคะ วางเรียงนะคะ ให้เป็นรูปโอ่งนะคะ ตอกให้มันเข้าบล็อกนะคะ อันนี้ไม้ข้างบนปิดนะคะ แล้วก็จะเอาดินเหนียวปั้นขึ้นรูปก่อนนะคะ อันนี้ก็คือบล็อกเหล็กวางนะคะ บล็อกของเขาก็คือเป็นบล็อกสัดส่วนโอ่งนะคะ ว่าจะทำขนาดไหน จะใช้ดินเหนียวโปะก่อนนะคะ แต่ละภาคเนี่ยก็จะทำไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆทำได้หลายๆแบบนะคะ บางจังหวัดก็จะใช้อิฐบล็อกเรียงก่อนนะคะ อันนี้เขาใช้ไม้นะคะ อันนี้โปะดินเหนียวนะคะ ให้มันได้ทรงรูปโอ่งนะคะทำโค้งไปเรื่อยๆเขาจะมีแม่พิมพ์ที่วางนะคะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ผ้าขาวบางที่วางข้างล่างนะคะ คาดขึ้นบนนะคะ หุ้มไว้ก่อนนะคะ อันนี้ผสมปูนนะคะ ปูนที่ใช้ก็จะเป็นปูน1ส่วนทราย2ส่วนนะคะ แล้วก็มา ฉาบนะคะ ฉาบรอบดินเหนียว นะคะ อันนี้ก็คือวางดินเหนียวให้แห้งก่อนนะคะ วันหนึ่งก่อนนะคะ ฉาบรอบนะคะ ฉาบรอบเสร็จ เขาก็จะมีตัวฉาบนะคะ เกลี่ยให้มันเรียบนะคะ ฉาบขึ้นไปอีกความหนาของโอ่งนะคะ อันนี้เกลี่ยบนปากโอ่งนะคะ ใช้แผ่นเรียบเกลี่ยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะ วางบล็อกขอบนะคะ วางบล็อกปากโอ่งนะคะ เขาจะมีบล็อกของเขานะคะ ช่างทำโอ่ง เอามาให้ดูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่เคยเห็นนะคะ วิธีการทำนะคะ ได้แต่ซื้ออย่างเดียว อันนี้ก็คือจะใช้ อันนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ เกลี่ยให้มันเงานะคะ ให้มันดูโอ่งเงางามนะคะ ให้มันเรียบนะคะ